ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Modern Warship นะครับผม เป็นเกมมาใหม่เนาะ เป็นเรือสู้กัน 5 vs 5 นะครับผม PVP นะครับ อันนี้จะเป็นเรือที่เขาบังคับให้เราซื้อตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม อันนี้ผมเพิ่งโหลดตัวเกมมา แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในโหมดของเรื่องของโหมดการต่อสู้เนาะ ก็จะมีออฟไลน์นะครับ แล้วก็มีเกมด่วน เกมออฟไลน์ เกมที่สามารถกำหนดเองได้นะครับผม ไปเลือกเล่นได้นะครับ ส่วนของท่าเรือนะครับ ก็จะมีเรือให้เราเลือกซื้อเยอะแยะมากมายนะครับ เงินที่เราซื้อนะครับ ก็ได้จากการที่เราเข้าไปเล่นบ่อยๆนะ จะแพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราทำ damage ได้เยอะก็จะได้เงินเยอะนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของหน้าตาล็อบบี้ เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ตัวนี้ก็จะทำการค้นหาผู้เล่นให้นะครับ ฝั่งละ5คนแดงน้ำเงินนะครับผม ส่วนรูปแบบสนามรบนะฮะ มันก็จะสุ่มไป
Hands prepare for battle. The engine's on bridge control. Maintain a heading at 093 at 15 knots.
ลุยก่อนเลยนะ นำจ่าฝูงเลยนะครับ ดูจากมินิแมป เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ
General quarters. All hands man your battle stations. Go one.
เปิดก่อนได้เปรียบครับผม
Ahead, 25 knots.
ต้องแอบก้อนหินไว้หน่อย เผื่อเขายิงมานะ
AA division, destroy the missile.
โว้โว้โว้เขายิงมานะครับ ผู้ไฟ
Launch chaff.
เขายิงมิสไซล์มานะ
Missile launch detected, headed our way, bearing 340. Stand by both engines.
ยิงลอดถ้ำไปนะ โดนบ้างไม่โดนบ้าง ขอหิมะนะครับ ใกล้ไปใกล้ไปเพื่อนใกล้ไป โอ้โอ้โอ้หนักเจ็บเจ็บ สามารถซ่อมแซมเรือได้นะ แล้วก็มีพลุไฟให้ถึง7อันเลยทีเดียว ชนกับเพื่อนนะ ฝั่งนู้นจมไปแล้ว1นะครับผม พยายามสังเกตนะครับ ถ้ามันขึ้นรูปไอเนี้ย ป้องกันมิสไซล์นะครับ ก็กดไปนะ ไอตัวพลุไฟนะครับผม โอ้โหโอ้โห เจ็บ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  เปลี่ยนเป้าหมายครับ ล็อก ซ่อมเรือครับ ของเขาเรือ2ลำนะ เรียบร้อยครับผม เรือลำสุดท้ายนะ เพื่อนชนกันเพื่อนเพื่อนเพื่อนชนกัน เขาอยู่หลังหิน จัดไป หลังหิน <laughs> หลังหิมะ ลำสุดท้ายนะครับ ไปไหนแล้ววะ เขาจะอ้อมนะ บวกเลยครับ ณ จุดนี้ อย่าไปกลัว เสียงเครื่องยนต์ engine นะ ใช่ไหมเขาเรียกเครื่องยนต์ engine นะ ของเรือ โดนเต็มๆครับ มาใครจะจมก่อนกัน ใครจะจมก่อนกัน ขับเรือวน เรียบร้อยครับผม เกมแรกนะครับ จัดไปถึง 148,000 damage เลยนะครับผม ได้เงินมา 60,000 นะ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเล่นไป เก็บเงินไปนะครับ ค่อยไปซื้อเรือลำใหญ่ทีเดียวเลยก็ได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปอีกสักเกมหนึ่งนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นคลิปมันสั้นเกินไปนะ ตอนนี้ด่านมืดนะครับ เป็นแท่งขุดเจาะน้ำมัน มีพายุ
All hands prepare for battle. The engine's on bridge control.
เราอยู่ฝั่ง3นะครับตอนนี้
Stop engine. Maintain a heading at 093 at 15 knots.
รู้สึกว่าฝั่งเราจะมีเรือบรรทุกเครื่องบินด้วยนะ สองจุดนี้ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยๆไปดูนะ
General quarters. All hands
ไม่เหลือครับ
battle stations.
เปิดก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ โดนครับ โดนครับ ถอยยาวๆครับ โอ้ ออกขวาครับ มิสไซล์มาครับ พุไฟ
On bearing 335, distance 5 kilometers, moving at 18 knots. AA division, destroy the missile.
ต้องระวังพลุไฟนะ
Activate passive jamming. Launch jam. Go one. Target hit.
แตกไปหนึ่งครับ เรียบร้อย ฝั่งนู้นน่าจะเอาอยู่นะ เราจะเอาลำนี้ให้จมไปพร้อมกับอีกลำหนึ่งเลย
Inbound aerial target detected.
ลุยหน้าเต็มกำลังครับผม
The missile is away.
ลืมบอกไปนะครับ ตัวเรือจะมีปืนนะ
Target is hit.
ถ้ามันได้ระยะใกล้ใกล้มากพอนะครับ มันจะช่วยยิงนะ ปืน ป้อมหน้าป้อมหลังนะครับ เขาบังพอดีนะ <laughs> เรือเพื่อนบังพอดี โอ้ยเจ็บหนัก เห็นไหมของเพื่อนเรามีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ ยังไม่แตกนะ ถึกอยู่ถึกอยู่ลำนี้
Missile launch detected.
ผู้ไฟครับ missile มา
340.
โดนไปหนึ่งนัดนะ
Sir, target on bearing 325, distance 5 kilometers.
เขาเรือสองลำครับ
Knots.
เอาลำนี้ก่อนไหม
We have damage above waterline.
เรียบร้อยครับลำสุดท้ายนะ โอ้เขาป้องกันได้นะครับ โอ้โดนฮอยิงนะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวครับใจเย็นๆ
Initiate damage control.
เดี๋ยวพังเอานะต้องถอยก่อนต้องถอยก่อนนะจุดนี้ ซ่อมเรือยาวๆครับซ่อมเรือยาวๆ เรียบร้อยครับผมเกือบแตกไปแล้วนะ ได้มา 170,000 damage นะครับแล้วก็ 76,000 โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเกม ก็สนุกอยู่นะสนุกอยู่เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม เกมที่แล้วก็ยังไม่โดน damage นะขนาดไปใกล้ๆเกมนี้เริ่มเก่งขึ้นนะเริ่มเก่งขึ้น <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม